สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งเห็ดเด้อ ผู้ใดเห็นบ่ ซุมเจ้าเห็นบ่ แสดงบ่ คันบ่เห็นแสดงว่าตาบ่ดี <laughs> นี่ เก็บเห็ด เก็บเห็ด เก็บเห็ดอังกฤษจ้า อยู่อังกฤษก็เก็บเห็ดได้คือกัน เห็นบ่ ดอกน้อยๆ ล่ะ แซ่บอยู่ได้ล่ะ กำลังเกิด เห็นบ่ กำลังเกิดสีเหลืองอร่ามงามตา สิ่งที่เห็นคือเห็ดทั้งนั้น
คนไทยไปอยู่ใดก็มีแต่ของกิน
<laughs> เห็นอีหยังบ่ได้ถามแล้วกินได้บ่ก่อน โอเค